ว้ายแรงมากเพจดังเผยแชทไลน์ดิวอริสราเรียกคนรู้จักคุยเรื่องด่วน เรียกว่ายังคงเงียบอยู่สำหรับนักแสดงสาวสวยดิวอริสราหลังถูกโยงระบุเป็นคนไปยืมกระเป๋า รวมถึงเครื่องประดับมูลค่ากว่า หกสิบ ล้าน ของมาดามเมนี่หรือเมวสนาอินทแสง นักธุรกิจชื่อดัง ท่ามกลางข่าวลือว่าเจ้าตัวได้บินไปที่ไต้หวัน ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมแล้ว แถมล่าสุดลือกันให้หึงว่า เจ้าตัวได้เลิกลากับสามี เซบาสเตียนลีแล้ว เรื่องนี้จริงหรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ทว่าล่าสุดในสังคมออนไลน์ก็ได้มีเพจดังค่ะออกมาแชร์ภาพแคปชั่น ในไลน์ของเจ้าตัวที่ไม่มีการระบุว่าเกิดขึ้นในช่วงวันไหน และวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง โดยในข้อความก็มีการเรียกชื่อ พร้อมข้อความบอกว่า รบกวนทุกคนมาพร้อมกันด้วยนะคะ จะได้คุยทีเดียว แต่ถ้าใครไม่มาแล้วถ้าสุดคนสุดท้าย มีปัญหาอะไรที่มันถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่รู้ด้วยนะคะ ยังไงรบกวนทุกคนพูดคุยกันแล้วสื่อสารกันแล้ว แจ้งดิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอไม่เกินวันพุธหน้านะคะ เรียกว่าข่าวโพสต์ดังกล่าวก็ทำเอาชาวเน็ตต่างแหกคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวละค่ะ หลังจากเพจดังออกมาเผยแชทไลน์ของสาวสวยดิวอริสรา